สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสอนการใช้ Capcut ในหัวข้อการใส่สีปรับสีรูปภาพ และการประยุกต์ใช้ภาพซ้อน การลบพื้นหลังภาพซ้อนค่ะ
Wow.
ตามแบบนี้เลยค่ะ
Wow.
ตามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันค่ะ เมื่อเปิดแอป Capcut ขึ้นมาแล้วก็มองหาพื้นที่สีฟ้าค่ะ หรือตรงเครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อที่เราจะได้สร้างชิ้นงานใหม่ค่ะ เปิดเข้าไปค่ะ ปุ๊บ ต่อจากนั้นเราก็มองหาไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะนำไฟล์มาใส่สีนะคะ ใส่สีปรับสีค่ะ เลือกไฟล์เสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่มข้างล่างค่ะ แล้วก็ตรวจเช็คไฟล์ดูค่ะ ว่านี่คือไฟล์ที่เราจะนำมาปรับสี นำมาใส่สี เมื่อเรียบร้อยแล้วว่าใช่ไฟล์นี้แล้วนะ เราก็แตะไปที่ไฟล์รูปค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะเข้าคำสั่งในการที่จะปรับสีค่ะ มองหาเมนูคำสั่งคำว่าฟิลเตอร์ค่ะ อยู่ข้างล่าง เมื่อเจอแล้วก็แตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ ต่อจากนั้นก็จะขึ้นรูปแบบสีขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ ใช้นิ้วปัดหารูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตรงที่หมวดหมู่ข้างบนก็ได้ค่ะ ก็จะมีชื่อหมวดหมู่ให้เราเลือก ถ้าต้องการเป็นภาพคนก็เลือกหมวดหมู่ที่เขียนว่าชีวิต หรือหมวดหมู่ภาพเหมือนนะคะ หรือเป็นภาพจุดเด่น ก็แล้วแต่เลือกค่ะ อันนี้ของเราเป็นอาหาร เราขอเลือกหมวดหมู่อาหารค่ะ พอแตะเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นรูปแบบของอาหารขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ เราก็ปัดหาค่ะ ชอบแบบไหนก็จิ้มไปที่รูปแบบอันนั้นค่ะ มีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ มีเยอะมาก อ่า เราขอเลือกรูปแบบอันที่หนึ่งค่ะ อาหารหนึ่ง ก็แตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ มันก็จะปรับเปลี่ยนที่ภาพวิดีโอให้เราเรียบร้อยค่ะ ถ้ามองไม่ทันนะคะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ วิธีการยกเลิกก่อนที่เราใส่ไปก็คือแตะตรงที่วงกลมนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าหมวดหมู่ตรงนี้ เป็นการยกเลิกค่ะ ปุ๊บ อ่ะ ใส่ใหม่ ใส่ใหม่นะคะ ใส่ใหม่ค่ะ แตะเข้าไปที่รูปแบบอาหารอันที่สอง ปุ๊บ มันก็จะเติมสีให้เราเรียบร้อยค่ะ เมื่อใส่รูปแบบสีเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้งานละ เราก็ออกจากเมนูนี้ค่ะ กดตรงเครื่องหมายถูกค่ะ ปุ๊บ เราก็จะได้รูปแบบสีสับสีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะ อ่ะ ลองอีกรอบหนึ่งนะคะ วิธีการเราก็แตะไปที่ไฟล์รูปภาพก่อนว่าเราต้องการจะใส่สีภาพไหนก็แตะไปที่ไฟล์ภาพนั้น ต่อจากนั้นก็มองหาคำสั่งค่ะ มองหาคำว่าฟิลเตอร์ค่ะ ข้างล่างปัดหาได้เลยค่ะ เมื่อเจอแล้วแตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ เลือกรูปแบบสีที่เราต้องการค่ะ อ่า เราขอเลือกรูปแบบรูปกวาด กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะปรับสีให้เราทันทีค่ะ แล้วก็นำไปใช้งานค่ะ ออกจากคำสั่งนี้กดเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็จะได้รูปแบบสีอยู่ในภาพเรียบร้อยค่ะ มันก็จะปรับให้อัตโนมัติค่ะ สีสันรูปภาพเราก็จะมีสีสวยงามมากขึ้นค่ะ ต่อไปก็เป็นการประยุกต์ใช้งานค่ะ ต่อไปก็จะไปทำในส่วนของไฟล์ภาพซ้อนค่ะ โดยที่เราจะนำไฟล์ภาพคนมาวางไว้อยู่ด้านหน้าไฟล์วิดีโอค่ะ แบบตามรูปแบบภาพนี้ค่ะ คราวนี้เราก็จะต้องมองหาเมนูคำสั่งที่เป็นไฟล์ภาพคนค่ะ คำสั่งที่จะใช้ก็คือภาพซ้อนค่ะ เมื่อเจอแล้วก็แตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ แล้วก็เลือกเมนูย่อยค่ะ เพิ่ม โอเวอร์เลย์ ค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ ต่อจากนั้นเราก็เลื่อนหาไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่มข้างล่างค่ะ เราก็จะได้ไฟล์รูปคนมาวางไว้อยู่ด้านหน้าไฟล์วิดีโอแล้วนะคะ เราขอย้ายนิดนึง แตะไปที่รูปภาพแล้วก็กดค้างไว้ค่ะ ลากมาวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ คราวนี้ไฟล์รูปคนเนี่ยมันมีพื้นหลังอยู่ เราต้องการจะลบพื้นหลังของไฟล์รูปคนค่ะ จะได้เหลือแต่รูปคนอย่างเดียวค่ะ วิธีการเราก็มองหาเมนูคำสั่งที่เราจะลบค่ะ นั่นก็คือคำว่า cut out ค่ะ ข้างล่าง เมนูจะเป็นรูปคนค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ ต่อจากนั้นเราเลือกเมนูย่อยต่อค่ะ ชื่อเมนูลบพื้นหลังนะคะ เป็นรูปคนค่ะ คราวนี้สังเกตนิดนึง ตรงไฟล์รูปคนเนี่ยพื้นหลังยังอยู่นะคะ เดี๋ยวพอเรากดเข้าเมนูปุ๊บ มันจะลบให้อัตโนมัติเลยค่ะ อ่า แตะได้เลยค่ะ ปุ๊บ มันก็จะลบออกให้อย่างรวดเร็วค่ะ สังเกตดูว่าภาพพื้นหลังของไฟล์รูปคนก็จะหายไปแล้ว ก็จะเหลือแต่คนอย่างเดียวค่ะ ต่อจากนั้นก็ออกจากเมนูคำสั่งที่เราใช้งานค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ปรับขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ วิธีการปรับขนาดย่อเอียงขยายนะคะ ปรับแก้ไขสามารถเรียนเพิ่มเติมได้จากคลิปที่ผ่านมาค่ะ เราจะสอนละเอียดมากเลย อันนี้เราขอขยายใหญ่หน่อยค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะต้องทำการปรับสีค่ะ วิธีการปรับสีนะคะ เราก็จะต้องมองหาเมนูคำสั่งที่ฟิลเตอร์ค่ะ ลองเลื่อนดูค่ะว่ามีเมนูคำสั่งที่เราใช้งานไหม ถ้าไม่มีเราก็จะต้องออกจากระดับเมนูคำสั่งตรงนี้ วิธีการแตะไปที่ด้านหัวของเมนูมันจะมีหัวลูกศรซ้อนกันอยู่ค่ะ แตะแตะไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนหาดูซิมีเมนูที่เราต้องการไหม คำว่าฟิลเตอร์ค่ะ เมื่อเจอแล้วก็แตะเข้าไป แต่ถ้าใครยังเลื่อนหาแล้วยังไม่เจอเมนูที่ต้องการ เราก็ออกจากเมนูคำสั่ง โดยแตะตรงที่ด้านหน้าของเมนูนะ มันจะมีหัวลูกศรอยู่ก็แตะเข้าไปค่ะ คือเมนูมันจะวางเป็นระดับชั้นค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็แตะเข้าไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ ปุ๊บ พอเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นรูปแบบสีขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ อ่า เราขอเลือกเป็นผิวผ่องนะคะ ผิวผ่องสว่าง เลือกรูปแบบที่ต้องการค่ะ แตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเติมสีให้เราอัตโนมัติค่ะ เราก็จะได้ภาพออกมาแล้วนะคะ ผิวมันก็จะสว่างขึ้น ผิวมันจะใสขึ้นนะคะ เมื่อเราได้แบบที่เราต้องการแล้ว เราก็ออกจากเมนูคำสั่งค่ะ กดเลยค่ะ ปุ๊บ เรียบร้อยนะคะ เป็นการใส่สีรูปภาพค่ะ เรียบร้อยเราก็ลองเพลย์ดูค่ะ เราก็จะได้ภาพคนวางอยู่ด้านหน้าของไฟล์วิดีโอของเราอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
มาใช้ฟีเจอร์ในแอป Capcut ปรับสีรูปภาพให้มีสีสวยๆแบบนี้กันค่ะ ก็จะช่วยทำให้วิดีโอของเรามีสีสันสวยงามมากขึ้น มาลองใช้งานกันค่ะ
มาถึงสุดท้ายแล้วช่วยกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ